สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะลองไถดินหน้าบ้านนิดนึง เพื่อได้ปลูกผัก
ปลูกหญ้า
ปลูกบักทั่วปลูกไอ้ผักซี่เนาะ
เบิ่ง เบิ่งบนไทยนะ เออได้อยู่
ได้อยู่พี่น้อง
เนี่ย
มานี่โฮสสวนก็ง่ายนะพี่เป้ เรามีดินอยู่หน้าบ้านถ้าเกิดอันสิเฮ็ดเป็นสวนหย่อมหยังสิมันก็ เฮาอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องปลูกบักทั่วดีกว่าบักทั่วแน่แล้วก็ผักชีหอมแน่เนาะพอได้ขายหน้าวัด พอได้เงินตืมกันเนาะค่าน้ำมันรถ <laughs> คุณชายครับ บอกกับพี่กับน้องเนี่ยดีใจบ่ได้ของขวัญวันหยังเกาะ
วาเลนไทน์
ทายๆนี่แหละ <laughs> ไม่อยากจะรู้วันเลย <laughs> เพิ่นว่า แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็จะไถไว้ประมาณ 2-3 วันพี่น้อง
ไปสิปลูกโอ้
ไถก่อนไถก่อนยังมาปั่นเด้
มันก็เป็นตาข้าวอยู่นะ
มันเข้าอยู่ ไถก่อนยังมาปั่น
ปลูกกะหล่ำครับ
อย่าปลูกเลยเอาถั่วนี่แหละ กะหล่ำมันต้องรดน้ำเยอะนะ
ลูกมาโทษกันประมาณพวกที่อยู่ในตา
แม่สิปลูกผักชีนำผักชีคือปลูกของพี่ติ๋ม แล้วก็บักถั่วนำ เห็นบ่พี่น้อง อีกนิดหน่อยๆแต่ว่าเราเฮ็ดแบบที่ใช้สอยให้มันอันนั้น
เก่งอยู่
รถก็บ่น้อยบ่ใหญ่ดอกพี่น้องพอดี
ดูบทก็ ก็นี่ก็ล่ะ ถ้ากล้าป้าไว้เนี่ยขึ้นก็ได้อย่างเงี้ย
แม่นใครกว่าสิปะไว้ให้หญ้าขึ้นแล้วก็บ่มีประโยชน์
เอากู้ภาคกู้หญ้าหน้าบ้านแบบนั้นน่ะธรรมชาติ
แม่นมันเป็นธรรมชาติแล้วก็เราก็ได้อันนี้พร้อมเนาะผู้ชายเนาะ แล้วก็เราได้อันนั้น ยังว่าได้ขายของได้ขายบักถั่วบักแตง ดูปลูกบ่เจ้า
ดูโต๊ะบ่ได้ ดูที่โหนี่ล่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณบ้านเนาะ
ที่จะเปิดไก่
อยู่ในบริเวณบ้าน
น้ำเซเขานำเขาหา
บ่น้ำเราก็นั่นเรียบร้อยแล้วไง นี่ ก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องประมาณ100 200 200 200แล้วก็เขาปั่นอีกประมาณ100ไอ้ไถไว้ให้หญ้ามันตายก่อนยังมาปั่นยายกี่วันนะยาย จักมื้อก็หญ้าตาย
3 มื้อก็จะตายอยู่ ร้านมาปั่นบักปั่นแล้วก็เสียเห็นนานดู
เคลียร์เฮ็ดนานเลยได้ไปเป้3 มื้อ
บ่แล้วมันมาปั่นตะกอนมันมาปั่นก่อนมันอย่างนี้มาปั่นก่อน3
จัดการเอาเด้อบ่ได้เฮ็ดซอยเด้อ
มื้อก็อยากตายเอามาปั่นปั่นก่อน
อ่ะเปเป้เปเป้หันมา เปเป้หันมา
ฮะ
ตอนนั้นก็เชื่อ
ยายที่เล็กราคาอ่ะเล็กเป็นเพาะหญ้าขึ้น เล็กเป็นคาด
คาดนะบ่มี นี่ไงมีอยู่ตรงที่พี่ก้อยเอาน้ำขึ้นเมื่อวานนี่ไง
เดี๋ยวเจ๊ไปถึงอะไร
ที่หน้าบ้าน ที่ถังขยะเลย
เพิ่นบ่ทายชุดพุ่นก็ได้บอกเพิ่นน่ะพอแล้ว
ยังไปบอกหลานที่ละไปยังไปบอกหลานที่ละไป
ไม่ใช่ซื้อฉลามมันไม่ใช่ซื้อฉลาม
ให้เพิ่นได้ชุดบ่
เออได้ยาบ่ตาย
พอเนี่ยนั่นเนาะ
ปั้นดินไว้พี่น้อง
บ้านไทย
ไม่ต้องมาไปฟัง เออ ก็คือจะเป็นอย่างจะตายอยู่เลย
คุณเด้น่ะเป็นหน่วยน่ะ
ตัวหา
น่ะเป็นพ่ออยู่
นี่ค่ะ
กำลังเป็ดอย่าง
ตัวนี้ขนาดคุ้มผ้าแล้วเด้นี่พี่น้อง
ได้ไป
คุมผ้ายางทั้งไตหญ้ามันแท่งขึ้นไหมพี่น้อง เอาแค่นี้ละ แค่นี้ก็ปานใดสิปลูก ปลูกผักในบ้านเลย อยู่ดีมีแฮงฝั่งนั้นจั่งสิเฮ็ด อันเป็นห้องพี่น้องสำหรับนวดแล้วก็เสริมสวย อันตัดผมสระผมไดร์ผมอิหยังนี่แหละ
จ่ายเพิ่นเล่นที่ยายรัวถ้าเพิ่นมาปั้นมันจ่ายบ่หรือจ่ายเพิ่นเลยบ่เงิน
ใจเที่ยตัวอันคาอันคาไผใจไปลำตะกอน
กลายเป็นขั้นเป็นตอนไป
ขายผายใจลำตะกอนกับคาปันใจอีก พอร้านเนี่ยใส่เพราะมันเป็นมันอย่างนี้
ยังเห็น เพิ่นยังเห็น
เรียบร้อยค่ะ ปั่นให้ดินมันแห้ง
แล้วเขาพูดภาษาอะไร
อ้าวนี่ปี2024 ตัวปี 67
เราหูเรียงอยู่บอกว่าเราสิไปใส่
เอากับปีนี้2024 เอาว่าจังไหนนี่คุณชาย
เอาการเจ
เราหูเรียง
ตายไปว่า 23
เรื่องหูเรื่องหูเรื่องนี้จังได้ที่เป็นคน
ฮะ
ตายไปว่า 23นี่
พระจอย เจ้าหูเรื่องว่าให้กับใจ
รถ ผลิต 23แต่คุณเอาออก2024คุณออกจากห้าง
ใส่เขาเป็นข้าเจ๊ใส่เนาะ
แต่เมื่อนี้วันที่6เลยล่ะคือว่าเที่ยงวันที่ 11
น้อยแก้ตายเพราะพวกขั้นนี้ดอกขั้นนี้
11ที่เอาออกมาจากศูนย์ใหญ่มันไง
ของจะเอาจากเฮียนมันจะเป็น
เอาออกมาจอด ขายนะ
พื้นจะเป็นพื้นจะเป็นปัญญาอ่อนค่ะ เว้ยหน่อยคน
เอาขึ้นไปนั่งเบื้องนี่
นั่งมันกระดาษมันก็นะ
จ้างถึงไม่ยาว่าไปทางกัน
หลอกขอมันไว้ กันขโมย
ตี
เด็กขนมมีหยังเป็นคือเป็นซองเพชร
อาจารย์
ซิมเบิ่งอยู่ในหันของโตบ่
อาจารย์มาเบิ้งไปละ มันกระดังนี่แหละมันกันขโมย ก็ได้เสียไปได้ บ่ไม่มีความสามารถ เห็นว่ามันดังตา
หืม
มันกันขโมย
ใช้ดังยังไง
คือว่าคนมาโจมันกระดัง
คุณบอกกันคือ
โอ้ยโอ้ยนั่นบ่นั่นแน่บ่
เพราะว่าคุณตาได้ยินมันดังวันนี้คุณตาลุกเบิ้งยันเขาขโมย
เออเออ มันติดดังที่นี่มันต่อ
เป็นไดอธิบายให้ลูกคำคูณบ่ล่ะอวยพรให้เขาว่าจังใด
เออ คำพูดอยู่ ให้ทำมาค้าขึ้นแล้วแต่รถหางานได้แล้วดูดู
แล้วปิ๊ก
ขายของได้ดีๆ
ขับรถ
เฮงเฮงรวยๆ
ไปปิ๊ก
หูแล้วอีหยัง
นะ
แจ่วเสสวน
เอ้า
ท่านนึกว่าแต่เป็นแผ่นเพชรเขาสิมาซิม
เสียโซมมาเสียชูกินอยู่
แจ่วเสสวน
คุณชายอยู่ดีมีแห้ง ปิดคลิป
จ้า จ้า
ปั่นเรียบร้อยแล้วมื้อใดเพิ่นสิมาปั่นให้อีกบัดนี้
อีก3 วัน
อีก3 วันรอให้
200 บาทอยู่บ้านเด้ขุดจนว่าเจ็บมันล้างมดแอว
<laughs>
แถมได้หิ้วหาบน้ำใส่บ้าอีก
เออจม
แล้วก็ได้หิ้วโบอีก
ฟังเด้อพี่น้องบัดหน้าคะเนาะ
มานี่เสือดึงท่อมาซีดอย่างเดียวโอ้ยโคตรแบบบ่ได้เมยเลย
สั่งอย่างเดียว
สมพอขยันขยันเหตุเนาะ
สิปลูกหยังแน่ล่ะกาวา
ปลูกหมักทั่วผักหอม
ผักเสริม
ผักเสริม ผักบง
ไปสีเบิ้งไปสีเบิ้งเอาย่างให้พี่ให้น้องเบิ้งเบิ้ง เลิศ
พยายามยายสั่งเห็ดอยู่
ยายสั่งบ่ได้เด็กเงินไผเงินมันเด้ยาย อันนี้ของเจ้าตัวนี้นะ ของยายกับหน้ามันนางงามเด้นี่ตัวนี้ของเป้ นี
อีก่ 3 วันเขาจะมาปั่นให้ เพราะว่าให้หญ้ามันตายให้มันเน่า
เพราะว่าตอนนี้รอให้ หญ้ามันตายก่อนพี่น้อง
หญ้ามันเน่าก่อน นี่ละ สิปลูก ว่าปลูกหญ้าลงพุ่นหรือว่าปลูกนั่นนี่นะ
เอาหญ้าลงไปพุ่น
เออปลูก บ่ปลูกนั่นนี่ก็ได้เพราะว่าดึงซ้ายยางมาในนี่
มันได้เบิดเลยพุ่นน่ะก๊อกน้ำทั้งพุ่นก็มีพุ่นนะ
มีก็ยากเพราะว่าคุณตาต่อทอไปนั่นก๊อกน้ำมันบ่แห้งก๊อกน้ำไดพุ่นแห้ง
คือฮู้ว่าบ่แห้งลองเปิดหรอบ่
แห้งก็แห้งอยู่มันว่าไปนั่นแต่อันนั้นมันใส่ก๊อกน้ำ
อันเดียวกัน
ก๊อกน้ำได
น้ำเดียวกันน้ำวิ่งรอบบ้าน
อันนั้นมันมาจากแท่ง
เออ
จากแท่งมันบ่แห้งนั่นจากได้พุ่นแห้ง
โอเค โอเคค่ะพี่น้อง เบิ่งคุณชายเพิ่น
นี่นะ
อันเคลียร์สถานที่หม่องเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าเอ้า
หาหญ้าหาสา
สิเป็น หนุ่มเกษตรกร
สิรูปหรือสิได้
ลงทุนไปเท่าไหร่ละจดเลยนะครับ
200
<laughs> เอ้ายังว่าท่านแล้วอีกเด้แต่ต้องได้ซื้อขี้ไก่น้ำเพิ่นมาใส่ซื้อปุ๋ยมาลงเอามาพรวนดิน
เออ เล่นยายพอตั้ง1,500อันยังบ่พอ 1,500
ปั่น บ่ได้บ่ได้
มาเลย
อันนั้นยายเพิ่นสิใส่บักพริกเพิ่นให้เพิ่นจดไว้ของเพิ่น
จากแล้ว
โอเคค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย